ใจเย็นเพื่อน
อืมมีคนมา เอาการครับ
Hostile moving to my mark.
ตัวหนึ่ง
ใช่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 
อุ้ยเหี้ยผมแพ้
เหี้ย ไอ้เหี้ย
ตบเบ้า
น่าจะน่าจะน่าจะพอ เดี๋ยวผมเอาฮอมันไปดีกว่า <laughs> ผมลองไปเอาฮอมันดีกว่าไอ้เหี้ย
มีคนแว้นไปแล้วครับ
มัน
มีคนแว้นมาแล้ว
มันจะได้ไม่มีฮอ
มาแล้วมั้งมาแล้วมาแล้วรถมาแล้วรถมาแล้ว
Enemy A T V here. Taking fire!
โอ้แม่งดักนี่หว่าคุณยุทธเต็มเลยอ่ะ ได้ปะหวานเจี๊ยบ
เหี้ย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 
โอ้มีสองตัว เฮ้ยมันโดนระเบิดมันโดนระเบิดยัดเลยยัดเลยยัดเลย
อุ้ยอีกตัวอีกตัวอีกตัวขอตัวขอตัว
ขึ้นไปแค่เลยขึ้นไป
เฮ้
ในห้องในห้องในห้อง
ย ไอ้ ผมกำลังกดผมกำลังลงไป
ตบเลยครับมามาอีกตัวนะมาอีกตัวนะ มีคนมาครับ
ตายแล้วตัวหนึ่ง
ไปเดี๋ยวผมลงลงลงไปเติม
มันมีคีย์การ์ดอยู่ในนั้นนะคีย์การ์ดอยู่
อ่าก็แตก
ยาครับ
มันเปิดแล้วมันเปิดแล้วอย่าให้มันไป
เฮ้ยมัน
โยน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 
อย่า
มัน
โยน
อย่า
เปิดมันเปิดอยู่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 อยู่ที่ศพมัน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเหี้ย
มันมันมันเก็บแล้วมันเก็บแล้วมัน
เฮ้ยยังอยู่นี่อยู่นี่ผมได้ผมได้ผมได้
โยนแล้วโยนแล้วโยน
ผมปาแล้วปาแล้ว มากระล็อบมากระล็อบข้างหน้ามากระล็อบ มาอีกตัวเฮ้ยเยอะเยอะหาย
Your side.
สวยครับผม
ตายหมดเลย กูกาดยับไอ้เหี้ยกูกาดไม่สดที่อะไรแล้วเลย
โคตรมั่วเลยอะ
รวมใจ
เฮ้ยผมได้การ์ดชมพูเชี่ย
รวมใจเป็นหนึ่งเดียวกัน เอ้ยไปครับซื้อ ยู เอ วี ได้สามสี่อันเลย
มามาผมตานี้ผมเอาดีนะ
หรือว่าจะไปซื้อกล่องเราก็ได้ครับได้หมด
แต่ผมแบ่งผมแบ่งรถเอานะ
ซื้อรถเอาว่าอีกสองอันก็ได้นะ
อันนี้ครับสองอันสองอัน
อันหนึ่ง
Loot if you need it.
แล้วที่เหลืออย่างอื่นล่ะ
ผมเปิดอยู่นะผมเปิดอยู่นะ
Requesting recon flyover.
ผมมีแค่อันหนึ่ง
เอ่อ
ไปไปไหนอะ ไปโยนไหนอะ
อ่ะแอร์ไซส์สองอันครับ
Found an airstrike.
บ้านเขียววะเออเดี๋ยวผมโยนแน่อันหนึ่ง
อ่า นี่เลยคุณเอิร์ธเผื่อเผื่อเอาอะไร
โยนในวงตอนนี้
แล้วก็แล้วผมว่าไป
เอ้ากูจะปามีดทำไมเนี่ย
ผมไม่ได้เก็บโหลดมานะใครเก็บโหลดมาปะ
เก็บไปแล้วผมเก็บไป
ปลาปลาเดียวก็ได้ครับ
บ้านสองหลังบ้านสองหลังมีคน
เบนมาครับคุณเบน
Moving to my mark.
บ้านส้มครับ
แล้วเขาอยากถือถือเลยอะคุณเบน อยากถือแล้วเอาไปหมดแล้ว
ครับ ไม่ใช่ผมก็ลืมไม่ใช่ผมเปลี่ยนแล้วนี่หว่า
ผมกูผมตายครับ
เทียบผมก็ไปกดอนาล็อกอยู่นั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่เขาเปลี่ยนได้แล้วคุณคุณคุณเบนคุณเบนลืมเปลี่ยน
On your side, just doing my job.
ใช่ผมเปลี่ยนไปแล้วครับแต่ผมก็ยังกดอนาล็อกอยู่ลืมชิน บนเรือ
แอร์ไซส์ยัดนะครับ
หลังคา
ข้างบนบนราคาบนราคาบนราคา
อุ้ยล้มล้ม
เฮ้ยดับเบิลหีแบบวันนี้จริงผม
มันหี มันหี
ลงมาเติมลง
แต่มันหีอุ้ยมาไทย
เย่บอยเขาเซลเขาเซล
ข้างล่างว่ะข้างล่างว่ะข้างล่างอยู่ล่าง ห้องกระสุนนะ
Requesting close air. Target marked.
เฮ้ยไม่ใช่ว่ะข้างบน
ข้างบน โดดลงไปข้างล่างแล้วชั้นกลางอ่ะชั้นกลาง
ไปยืนได้ปะ
แดก เด็ก ชื่อเหี้ยอะไรเนี่ยชื่ออะไรกันเนี่ย
ไม่รู้สองอัน
เด็กเหี้ยชื่อเด็กเหี้ย
<laughs>
อ่ะทำไมแล้วทำไมอยู่ๆกูเห็น quest นุกวะ
อ่าผมก็เห็นนะ
ใช่ใช่ผมผมผมก็เห็นสองเฟสอ่ะ
ผมก็เห็นเป็นนุ่มเหมือนกัน
ฟรีปะเนี่ยให้ฮาเลยนะคน
เฮ้ยนี่เพื่อนคุณเนิร์ดปะเนี่ย
อะไร
ไซเลนสตอ
นุก
เออใช่ใช่
เพื่อนคุณเนิร์ดนะ
มนี่ไง
สตอมไอ้เฮียนี่แหละ
เนี่ยเนี่ยโย่เขาโย่มา
โย่
โย่ sorry bro
เยี่ยวบอกว่าเยี่ยว
เนี่ย
ไอ้
<laughs>
พิมพ์ชื่อกูก็
เว้ยเอ้ยคุณ
โย่เยี่ย
พิมพ์ผิดเนี่ย
ซื้อเลยครับผมฝากนี่เลยครับ
บีชันเอ็น
ไปละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเพื่อนมันมา
โอ้ยพอส
Marking the rest of that squad on your tac map.
โอเค
Get hunting. Enemies are dropping into the area.
ลงลงลง
พี่ครับ
Watch the sky.
เนี่ยแหละเนี่ยแหละไซเลนเนี่ยไซเลนไซเลน
You've got reinforcements inbound.
We're your team. You can't hold out for long.
เฮ้ยมีมีบ้านเมียน้อยมอง บ้านเมียน้อยเขามัวนัวอยู่ครับ
โย่
นี่อยู่เนี่ยอยู่ เนี่ย
โยเพลงยังงมต้องมา
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Gold star for effort.
ไอ้เหี้ยตอนไหนยิงกู
คุณยุครับ
Moving.
ดูไหนโอเคคุณยุอยู่ข้างบนตรงนั้น
ป่าป่าป่า
ข้างบนครับ
ตรงนั้น คุณจะฝากไข่ดีครับ <laughs> ก็อย่าถือเรา
โยโหลดโหลดโยนก็ได้นะมันอยู่ในวง
ฝากอะไรฝากอะไร
โยนเลยก็ได้เลย
โยนโยนก็ได้ครับในในวงนะ
โยนเข้าวงเลยนะ โยนไปแล้ว
โอ้โว้โว้โว้อุ้ย
Tac map.
ข้างบนครับข้างบน
โอ้ยเหี้ยตัวเดิมเลย
ว้าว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 ไม่สวยนะเพื่อนไม่สวยนะเพื่อนโอ้ยเฮียสัตว์ติดเฮียนี่คุย
เลิฟ แต่มันหีแต่มันหี
double หี
แต่มันหี
ผมติดมันไอ้เฮียติด double หี
อยู่ชั้นสองเต็มเลยครับ
ยิงดาวปุ๊บแม่ง
รับเป็นหี
double หีก็ใช่ฆ่ามันกูยุดมัน double หี
นี่เพื่อนเพื่อน
เฮ้ยนี่เลยใส่แมสอีกแล้วใส่แมสบอกกูอีกแล้ว
เอ๋บอกกูอีกแล้ว
Stand by for redeployment.
เอ้ยพวกมึงอีกแล้วนะไอ้เหี้ยเฮ้ยมันลอยมาว่ะคุณยุทธซื้อมัน
Squad mates back on station.
ดีละ
Good work. twenty-five are still active in the A O.
ไม่เอาโหลดหลังก่อนแล้วกัน โหลดแล้วเก็บไว้ก่อน
เหมือนจะมีคนนะเรามามาทางนั้นน่ะเหมือนจะมีคน ตรงนั้น
บ้านเต็มเลยครับ
นั่น
ไม่จัดแล้วกูนึก
นั่น
มาแล้ว
นั่นอย่างโง่
มาแล้ว
โอ้ยโอ้ย
เขาแตกเขาแตกเขาแตก
โอ้ย
Enemy movement.
แตกเขาแตก
ไอสัตว์อยู่ไหน เมื่อกี้ยิงกูจะจะตายขโมยพวกราคาพวกราคาพวกราคา
ขโมยขโมย
Be advised, you still have squad mates outside the safe zone.
แม่คุณใช่ไหม
Enemies dropping into the A O.
ร่วงใช้สัตว์เด็ดแม่
คุณใช่ไหมที่ยิงกู โทษครับไม่ใช่คุณใช่ไหมครับที่มายิงผม ใช่คุณไหมครับ
มีมีคนข้างหน้ามีคนข้างหน้า
ดูซอฟลงเยอะเลยดูซอฟลงเยอะเลย
มันยิงเราครับ
ดับเบิลหีดับเบิลหีมาดับเบิลหี
ทำไมคุณไม่ยิงเพื่อนผมด้วยครับคุณดับเบิลหี
ข้างบนนะข้างบนชั้นสองนะคุณเบนซ์ระวัง
โอ้โหลงกันเยอะมากเลยคุณเบสคุณเบสโคตรเยอะลงกันแล้ว
มาผมผมมาช่วยคุณเบนซ์ละ
แล้ววงวงมันต้องมาไง
เออตรงหน้าคุณเบสอะเนี่ยเนี่ย เด็กเฮียกับดับเบิลหีเนี่ย
นี่ไง
ไม่ใช่อ่ะดิไม่ใช่
โอ้ยเฮียกูเนี่ย
Good effort. Time to spend.
อ้าว
นี่ไง
ขอบคุณครับคุณเบส
เรียบร้อยครับสวย
นี่ไง
ขอบคุณ
ครับผม
ไซเลนไซเลน
ครับคุณยุทธ ไซเลนสตอร์แม่งเกือบยิงกระบาลกูแล้วไอ้เหี้ยเมื่อกี้
ไซเลนตอมไปแล้ว
ผมโดนหลบพอดี
ไอ้เหี้ยหรือว่ามันเล่นกับคนไทยวะไซเลนสตอมเนี่ย
ใช่มันมากับดับเบิลหี
เออผมว่าไม่ใช่คนไทยนะเหมือนเหมือนนั่นแหละ
ใช่ไหม
เอ้ยมันชอบเล่นกับคนไทยหรือไงวะ
เหมือนจาเด็ดอะเหมือนจาเด็ดอะ
เจเดเจเด
มีมี
ฝรั่งคุณปุ๊กชอบเรียกฝรั่งหัวร้อน
ข้างหลัง
ผมผมผมดูที่จาเด็ดเขาด้วยกับคุณฟุกอะโคตรจี้ไอ้เหี้ย
อุ้ยหลังหลังมาหลังมา
อุ้ยเฮียชิบหายอ่ะ
เขาบอกรู้ว่าให้ใช้จอยแหละไอ้เหี้ยโคตรจี้
ไม่แบบผมจุงไปกันจะได้เกิด
สมมติสมมติ
คุณคุณยุทธขอขอขอแล้วนั่นนะครับ
ได้เลยครับ
ขอดอทได้ปะ
นั่นน่ะ
ยัดเขายัดเขายัดปะ อุ้ยเหี้ยผมแอบตายว่ะ อยู่ข้างล่างข้างล่างลูกซองไฟ
Taking fire!
ไอ้เหี้ยกด
Check your fire!
มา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 เหลือหนัก
สวยครับ ติดไฟครับครับ
มานี่เลยบ้านเลย
มีคนมามีคนมามีคนมาชิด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 
ผมรอผมรอผมรอ
หายตัว
เหี้ยผมหาไม่เจอทางเข้าอยู่ไหนวะเนี่ยไอ้สัตว์ หาประตูไปทางเข้าไม่เจอ
อุ้ยใครโดนตบ อุ้ยระเบิด
Watch it!
เน้นเน้น มีไหมครับ
ปะ
ตาย
มีไหมครับ
ไม่มีครับไม่มี
มีครับจังหวะนี้
ไอ้แค่ปืนบั๊กกูเก็บไม่ได้ไอ้เหี้ย
ข้างบนเก็บปะเหมือนมีคนนะ
ข้างล่างปะ ข้างล่างปะกำลังขึ้นมาปะ โอเคโอเคโอเค ให้ให้ฝั่งตรงข้าม
โอ้โหนี่ไง
Moving to my
นี่ไงมันแอบอยู่มุมนี้
ข้างข้างข้าง
ไอ้เหี้ยเต็มเลย
นี่ขวาขวาขวา
ระวัง ไอ้เหี้ยแม่งนั่งแอบอยู่ตั้งนาน
เกือบแล้วไม่เกือบ
มัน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 นมตดมันนมตด
แล้วแล้ว
คุณมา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 
มันนมตด
ขอบคุณครับ
เล่นเลยเล่นเลยเลย
กูสินะ
I got you.
กูอีกแล้วสินะ
หลังดันป่ะครับ
คนขึ้นมาปะ
แม่งเลือกยิงด้วย
There's a custom weapon.
โอ้โห
There's a custom move it.
ถือหมอท่าอีกแล้วไอ้สัตว์
Cancel my last.
ลอยแล้วมันมันใครลอยใครมองวะ
โอ้ใครบอกไว้สัส
จะตายนะมา
ใครมองวะ
โอ้โห
ระวังระวังข้างหลังวะ
ไม่เจอ
เอ้า เบนโดนอะไรอ่ะ
นี่อยู่ผมอยู่ผมคุณไม่อยู่ผม
ไอ้เหี้ยแม่งอยู่ข้างใน
Gold star forever.
ไอ้เหี้ยกูไปไหนกูก็เจอ
โอ้มามา
I'm not leaving you behind.
ว่ามีของตัวสีดำๆแล้วนะ
เป็นคนเปิดประตู
เฮ้ยมีคนลงสลิงสลิงสลิง
เราผมผมรออยู่คุณเบสผมดูให้ผมดูให้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
หน้าหน้าคุณเบนหน้าคุณเบนหน้าคุณเบน
เลือดไปเร็ว
อีเหี้ยนี่ละ
Fire!
อีละ
อุ้ยคอมครับคอมครับเกือบ
Fire! I'm
เฮ้ย
เกือบ
friendly!
ครับขอบคุณครับ โอ้กระตุกกระตุก
โหต้องรีบไปว่ะไม่งั้นโดนยิงแน่นะ
ใช่ใช่ใช่ผมต้องวิ่งไปครับ
เล่นฝั่งไหนดีอะ
เอ่อตึกคู่ครับ
ริมเลไหมริมเลหรือ
Moving to my mark.
ริมเละ
ซีซีอะ
ได้ละ
หนังร้องชายเล
Taking fire!
เฮ้ยข้างล่าง
อุ้ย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 
โอ้เมื่อกี้เมื่อกี้
ระวัง
แรงไป
กระต่าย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 เฮียคนนั้นอ่ะ
ตึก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 ข้างบนมีนะครับตึกดาดฟ้า
Station deployed.
ขอบขอบขอบ
ไอ้เฮียผมพลาดหวยเอ้ย
Enemy butterfly spotted.
มีแท็บนะครับระวัง
ประเทศฝั่งตรงข้ามมีปะ
มีครับมีมีมี
ข้างบนมีข้างบนฝั่งตรงข้ามเลย
มีแท็บนะมีแท็บนะตรงนั้นนะ
เฮ้ยยัดแม่ระเบิดแถบไอ้เฮีย
โอ้โหไม่ตายแล้ว
เตะข้างบนมีแบ็คนัวแล้วด้วย
เยอะเยอะเยอะอย่าขึ้นเลยครับอย่าขึ้นเลย
Squad members are in the safe zone.
เหลือ
ผมดักผมดักผมดักเตะดักลงมา
ตาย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 เฮียตายตายเฮียตายตาย
เยียบอยข้างล่างครับชุบชุบ
เฮียบอย
ข้างล่างชุบข้างล่างชุบ
ข้างล่างมีข้างล่างมีหน้าบานหน้าบาน
โอ้ยมีขึ้นมามีขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
Be advised, enemies deployed a buy station.
หลังครับ
Enemies dropping into the A O.
ลงมันจะ ลงแล้วมันจะลงแล้วมันจะลงแล้วไอ้เฮียเนี่ย
เรียบร้อย
ชั้นสองมีนะชั้นสองมีนะ ตายเหี้ย
อุ้ยอยู่ผม อยู่ผมเยี่ยแท็บแท็บแท็บ
แล้วลองเรียนแท็บอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ชั้นไหนวะ
คนละแถบ
เฮ้ยข้างล่างข้างล่างเนียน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 ตัว
อยู่ล็อกบอลอยู่
อุ้ยอุ้ยเสียจังหวะเออผมพลาดว่ะเหี้ย ข้างล่าง
จุดได้มันจุดได้
เมียนะเล่นก่อนนะครับ รถซิ่งแอบอยู่ข้างตู้
อีกแค่นี้ฟื้นก่อนฟื้นก่อน
แอบอยู่ข้างตู้อะ
ราชราช
ผมยิงไม่โดนเลยว่ะ
ตามไปทีสัตว์
นะ
อุ้ยคุณเบนโดนคุณเบนโดน
ว้ายเหี้ย สองตัว
Enemy movement in the A O.
แม่งสองตัว เป็นไง
เย็ดมากหล่น
อุ้ยมี
อ่าไปตามอุ้ยมันโดนระเบิดมันโดนระเบิดมัน
ดาบไอ้เฮียรู้จักบ้ารู้จักรู้จักบ้ามึงรู้จักบ้า
อุ้ย
โดนระเบิดมันโดนระเบิด
โทษโทษผมแตะไม่ทัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เลยเหรอเหลือเหลือกี่ตัวเอง
อุ้ย เชี่ย
โดนอะไรอ่ะ
เอาเลยครับโดน <laughs> โดนวงกิน
รู้จักก็ตายก็ตายก็ตายผมรู้รู้รู้
มีตังค์ว่าโยนโยนโยนตังค์โยนตังค์
ซื้อเลยครับซื้อเลยซื้อเลยซื้อเลย ขอบคุณครับ
เอ้ยมันอยู่ข้างล่างอ่ะอยู่ข้างล่างตรงเดียวเลยสบาย
เรือครับเรือท้องเรือท้องเรือ โอ้โห
เล็กกระจ้าแต่ท้องมันเจ๊
เอ้ย
รู้จักสี่โฟไว้เฮีย นี่แหละ
ระเบิดระเบิดระเบิดระวังระเบิด
เจอสองที่เลย
อุ้ยอุ้ยสองสองตัวสองตัวสองตัว
เฮียผมมองไม่เห็นเลยสัตว์
อุ้ยอุ้ย
ระวังนะคุณเอิร์ธคุณเอิร์ธระวังนะ
กูไม่น่าเล่นเลยโดนมีดฟันมา
ตายแล้ว
อีกตัวหนึ่งเหลือตัวท้ายตัวท้ายตัวท้าย
เจ็บมันเจ็บไปแล้วมันเจ็บแล้วอีกตัวนึง อยู่ในนั้นน่ะ
หวานเจี๊ยบ
ผมมั่วเลยไปทุบมันเนี่ย
<laughs>
ชิบหาย ยืนดูเมื่อกี้แบบโอเคไม่โอเคแล้วเพื่อนเริ่มหาย